สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเอาหญ้าให้งัวเด้อ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาของเขาแล้ว หญ้าอ่อนๆงามๆ รูปหล่อๆนี่ห้าเดือนเด้พี่น้อง กำลังดื้อเลย ต้องผูกคอไว้ เอ้าเอ้าเอ้า สุดหล่อแห่งบ้านนา หนุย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  อ่ะกินเลยลูก กินเลย หญ้าแซ่บๆบ้านเฮา ทางนี้เขาก็กำลัง กำลังกกกำลังกอดอย่างอบอุ่นเลยพี่น้อง นี่ ฉันก็มีความสุข เธอก็มีความสุข สุขรอบด้าน อยู่ที่ใจเฮาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขอยู่ที่ใจเฮาอีหลี พอใจ พอเพียง พอสุข มีหม่องกินน้ำมันจ้ะ ก็สิประมาณนี้ เอาไว้หม่องนี้ ยามหิวน้ำก็มากินน้ำ โซนทางนั้นก็ไว้ท่าให้เขากิน รอบๆด้าน นี่ก็กองไว้ท่าเขา ความสุขของสัตว์เลี้ยง พุ่นน่ะ สาวกันว่าซั่น อย่าเฮ็ดเหี้ยหลายแหม กินให้เรียบร้อย มีมารยาท ฮู้บ่ว่าคนหาให้ยากนั่นน่ะ เบิ่งหน้าผู้หาดู เบิ่งหน้าผู้หาก่อนสิซิดถิ่ม เสบียงสำหรับสัตว์เลี้ยง ทางนี้กินอย่างเมามัน แซ่บไผแซ่บมัน ก้มหน้าก้มตานี่ล่ะพี่น้อง หมู่ที่ผลิตปุ๋ยผลิตฝุ่นให้เฮา พุ้นน่ะ สวดโจโก้อยู่พุ้นน่ะ ของดี ไว้ท่าใส่ข้าว ใส่สระ ใส่ผลหมากรากไม้ รอบด้านคือเป็นประโยชน์เบิดเลยพี่น้อง ได้ความสุขนำเขา แล้วก็ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยนำเขา บางเทื่อก็ได้เมื่อยนำเขา ยามหาหญ้าก็เมื่อยเมื่อยเด้พี่น้อง ยามไปตัดไปเกี่ยวก็ได้ แต่ว่ายามมาเห็นเขากินก็มีความสุข รอบๆบ้านนาเฮา เฮ็ดไว้ปลูกไว้เอาเจาะแอะแจะ พอได้อยู่ได้กิน พอได้เจริญหูเจริญตาเป็นอาหารตา ทางนี้ก็สิมีพริก พริกก็ปลูกไว้บ่หลายดอกพี่น้อง แต่ก็หน่วยดก เก็บกินได้ตลอดเลย บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ใส่เคมี อยากยามใดก็เก็บกินหวานจ๊วย นี่ก็เป็นผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้ง เด็ดกินได้ พร้อมเก็บกิน นี่ก็เป็นแมงลัก หญ้าท่วมแล้ว นางงามนี่ก็อยากมาแกมหมู่ แต่ก็ได้ตัดไหว้พระอยู่ประจำจ้ะ แต่ตอนนี้ดอกบ่ดก สิดกสิงามแหน่ก็แม่นพริกของเฮางามงาม ความสุขนำกันจ้ะ ยิ้มรับวันดีดี